ทำไมเธอไม่ไปนอนที่ของเธอแล้วทำไมมานอนกับพี่หญิง เนาะ พูดไม่สนอีก สองสาวนอนด้วยกัน ถ้าใครไม่ไปนอนตรงโน้นนะ นอนด้วยกันแต่นี่นะ อย่า คุณนายนอนสน คุณนายนอนหลับ นอนนิ่ง นิ่งมากเข้ม หญิง โนะดูพี่หญิงดิหน้าเขามุ่ยเลยนะเธอเธอไปนอนเบียดเขาทำไมนะตาอยากรู้เป็นนอนเบียดทำไม เนาะ ฉันพูดกับเธอเธอได้ยินไหม นะเนาะ หญิงใช้หางตามอง หญิง หญิงลุกไปนอนนอนก็ได้ปล่อยให้ยายโนะนอนสีชมพูนี้ก็ได้ ตาพูดอะไรไม่มีใครฟังเลย ไม่มีใครฟังเลย ตาพูดนี่ไม่มีใครฟังเลยใช่ไหม ไม่มีใครฟังเลยใช่ไหม ตาบอกว่านอนที่ของใครของมัน นอนที่ของใครของมันและที่ตรงโน้นน่ะ ตาพูดนี่ไม่ฟังเลยใช่ไหม ฟังแล้วหูทวนลม ตัวคนนอน แหมมันนอนด้วยกัน เนาะ ตาพูดรอบที่สองแล้ว ตาพูดรอบที่สองแล้วนั่นเนี่ย ไม่ฟัง เอ๊เด็กคนนี้ พูดแล้วไม่ฟังนี่ยังไงเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ย ไม่รักตาใช่ไหม พูดไม่ฟังนี่ไม่รักใช่ไหม สอนนี่ไม่จำเลยใช่ไหม สอนนี่ไม่นี่เลยนะ ทำเป็นไม่ฟังนะ ดูทุกคน ดู เขาไม่ฟังเลย เขาไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลย แล้วทำไมไม่มานอนตรงนี้ ทำไมไม่มานอนตรงนี้ตาอยากรู้ ตาบอกให้มานอนตรงนี้ ไม่ต้องเนาะ ตาบอกให้มานอนตรงนี้ อย่างเงี้ยน่ารักนอนลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวตาเข้าไปหอมนอนลง นอนลงดีๆ น่ารักอย่างเงี้ยลูก เป็นเด็กดีนะตาหอมแก้มทีอ่ะ หญิงด้วยหญิงด้วยหอมแก้มหญิงด้วย นี่เห็นไหม FC บอกว่าโอ้หนูน่ารักจังเลยฟังตา กว่าจะฟังได้ เนี่ยทุกคน ผมก็จมไว้ <laughs> สองสาวสามสาวเนี่ยทุกคืน แต่เขารู้เรื่องนะแต่บางทีเขาแกล้งอ่ะ จะส่ง คุณปู่คุณย่ายัง บอกคุณปู่คุณย่ายัง หนูก็ขอให้คุณปู่คุณย่าฝันดีนะ ขอให้คุณย่า พระคุ้มครอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณปู่คุณย่า โนะเธอ หญิงอะ หนูก็ขอให้คุณปู่คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรง ขอพระคุ้มครอง คุณปู่คุณย่าค่ะ โนะ เธอน่ารักมากเนอะ ตาขอชมหน่อยเธอน่ารักมากเลยเธอฟังเชื่อฟังตา นะน่ารักดู เป็นเด็กดีอย่างเงี้ยลูกคนทั้งโลกเขาเห็นหนูเขาก็จะรักไงนะ หนูก็เชื่อฟังตาอย่างเงี้ย นะดีมากๆเลยหญิงก็เก่งดูหญิงก็เก่งจ้ะ แต่หนูก็ต้องตัดเล็บนะเนาะ ตาอยากตัดเล็บให้ พอทา หยิบกรรไกรพวกเธอก็วิ่งกันแล้วไม่รู้เป็นไร โอเคนะ นอนใช่นอนใช่นอนใช่ นอนใช่เดี๋ยวตาเข้าไปกอดนะ โอเคนะดูแม่เธอนอนละ โอเคครับทุกคนก็ ผมก็ขอ ให้พ่อกับแม่สุขภาพแข็งแรงผมขอให้ FC ทั่วโลกมีแต่ความสุขนะ สามสาวก็ส่งเข้านอนละ ก็เขาก็นอนที่ของใครของมันละ <laughs> กว่าจะนอนได้ก็ต้องเดินจม แต่เขาก็น่ารักทุกตัวครับ ฝันดี Good night ครับ